ชานชาน นครลับแลแห่งอาณาจักรโบราณชิมู ที่ถูกซ่อนอยู่ในทะเลทรายแห่งหุบเขาโมเช ทางตอนเหนือของเปรู เมืองที่ไร้ซึ่งสายน้ำ แต่ชนชาติชิมูกลับเนรมิตให้ผืนทรายแห่งนี้เป็นศูนย์กลางของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ นครอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ครอบคลุมพื้นที่กว่า สิบแปด ตารางกิโลเมตร เคยรองรับผู้คนกว่า สี่หมื่น ชีวิต โดยอาศัยเพียงน้ำจากหิมะที่ละลายลงมาจากเทือกเขาแอนดีส พวกเขาได้สร้างระบบคูคลองชลประทานอันซับซ้อนเพื่อลำเลียงน้ำลงสู่แม่น้ำโมเช ก่อกำเนิดสังคมใหม่ขึ้นมาบนผืนทราย และสถาปนาตนเองให้เป็นเจ้าผู้ครองชายฝั่งเปรูได้อย่างยาวนานกว่า ห้าร้อย ปี ชานชานถูกออกแบบขึ้นเพื่อสะท้อนระบบสังคมของชาวชิมู ซึ่งมีความแตกต่างทางชนชั้นที่ชัดเจน ดังจะเห็นได้จากตำนานเก่าแก่ที่เล่าว่า ผู้ชายในตระกูลกษัตริย์และขุนนางถือกำเนิดจากไข่ทองคำ ส่วนสตรีชั้นสูงมาจากไข่เงิน ขณะที่ไพร่ฟ้าล้วนเกิดจากไข่ทองแดง นักมนุษยวิทยาโรบินคัตไรท์ชี้ให้เห็นว่า ตำนานนี้สะท้อนความเชื่อของชาวชิมูที่ว่า ความไม่เท่าเทียมทางสังคมและการเมือง เป็นสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในมนุษย์มาตั้งแต่แรกเริ่ม นักโบราณคดีพบว่า กษัตริย์ชิมูประทับอยู่ในพระราชวังหรูหราจากอิฐดินเหนียว ที่ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงกว่า เก้า เมตร ภายในมีเขาวงกตคดเคี้ยว นำไปสู่ห้องพระบรรทม คลังเก็บสมบัติ ลานจัดงานเลี้ยง และแท่นบูชาสำหรับพระศพ กำแพงทั้งหลายถูกแกะสลักลวดลายนกกางเขน ปลา ทีมทางทะเล และรูปเทพเจ้าชิมู เป็นที่น่าสังเกตว่า เมื่อกษัตริย์องค์ใดสิ้นพระชนม์ องค์ต่อไปจะสร้างพระราชวังใหม่ของตนเอง โดยไม่ใช้ของเก่าที่สืบทอดมา ซึ่งสะท้อนแนวคิดที่ไม่ยึดติดกับอดีต และต้องการสร้างสิ่งใหม่เสมอ มีเพียงพระราชวังและที่อยู่ของชนชั้นสูงเท่านั้นที่สร้างจากดินเหนียว ขณะที่บ้านของสามัญชนกลับเป็นกระท่อมไม้ไผ่ถูกๆ ที่กระจายอยู่ตามย่านต่างๆของเมือง ซึ่งโจแอน พิลบิวรี ภัณฑารักษ์ศิลปะอเมริกันโบราณ แห่งพิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิทันกล่าวไว้อย่างเหมาะสมว่า ความแตกต่างอย่างสุดขั้วในขนาด คุณภาพของวัสดุ และการตกแต่งอาคาร สะท้อนถึงการแบ่งชนชั้นในสังคมชิมูอย่างชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่า ในยุครุ่งเรืองของชานชานอาจมีช่างฝีมือกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งล้วนชำนาญการในการทำเครื่องประดับ ภาชนะ และอาวุธพิธีการที่ประดับด้วยไข่มุกและหินเทอร์ควอยส์ นอกจากนี้ พวกเขายังใช้ขนนกมาคอและขนนกทานาเกอร์ ทั้งที่ต้องนำเข้ามาจากป่าดิบชื้นในเปรู เพื่อสร้างมงกุฎสีสดใสและประดับบนผ้าทอจากฝ้ายและขนลามะ ช่างฝีมือเหล่านี้มีส่วนสำคัญยิ่งในการทำรงอำนาจทางการเมืองของกษัตริย์และชนชั้นปกครองชิมู การสืบค้นทางโบราณคดีช่วยให้มองเห็นภาพอันน่าตื่นเต้นของชานชาน เมืองที่ไม่ได้มีเพียงพระราชวังและบ้านเรือน หากยังเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งบ่งบอกถึงวิถีชีวิตและโลกทัศน์ของผู้คนยุคนั้น ผ่านการบูชายัญสังเวยอันเลือดเย็น และเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับตำนานการกำเนิดของอาณาจักร ที่เชื่อกันว่า บรรพบุรุษปฐมกษัตริย์ได้เดินทางข้ามน้ำมาจากทะเล ความเชื่อนี้อาจสะท้อนอยู่ในการสังเวยเด็กและลามะหลายร้อยชีวิตในช่วง สี่ร้อย ปีแห่งความรุ่งเรือง โดยบรรจงวางร่างเด็กผู้บริสุทธิ์ให้หันสู่มหาสมุทรทางตะวันตกเฉียงเหนือ และลามะหันหน้าไปทางภูเขา ณ บริเวณใกล้หาดทราย ที่ซึ่งประชาชนคนสามัญสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ได้ นักโบราณคดีพบว่า เด็กทั้งหลายที่ถูกบูชายัญนั้นมาจากทั่วทุกสารทิศของจักรวรรดิ ทั้งจากหุบเขาโมเช รวมไปถึงหุบเขาอื่นๆ และแม้แต่พื้นที่ห่างไกล พวกเขาได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ไม่มีร่องรอยของการถูกกักขัง ถูกทารุณ หรือทำร้าย ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ บ่งบอกถึงการมีชีวิตที่สุขสบาย น่าจะเติบโตมาในย่านที่พักอาศัยชั้นดีของชานชาน หรือถูกส่งตัวมาจากต่างถิ่นก่อนถึงวันพิธี นักโบราณคดีเกเบรียลเปรโตเชื่อว่า การสังเวยเด็กเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสายสัมพันธ์ ระหว่างผู้คนจากต่างถิ่นกับราชวงศ์ใหม่ โดยไม่ยึดโยงกับบรรพบุรุษเก่า เป็นการปลูกฝังบรรพชนรุ่นใหม่ เพื่อเป็นรากฐานให้สังคมที่เพิ่งสถาปนาขึ้น ซึ่งต่างจากคู่แข่งอย่างอาณาจักรโมเช ที่ครองภูมิภาคนี้ก่อนหน้า แต่กลับแสดงให้เห็นภาพการบูชายัญนักรบชายในงานศิลปะมากมาย อย่างไรก็ตาม แม้จะทรงอิทธิพลเหนือดินแดนกว้างใหญ่ ราว เก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรจากทิศเหนือจรดใต้ของเปรู แต่ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบห้า จักรพรรดิอินคาก็บุกมาตีชานชาน แย่งชิงความเป็นใหญ่ในภูมิภาค ก่อนที่ชาวสเปนจะเข้ามาล่าอาณานิคมในอีก ห้าสิบ ปีถัดมา วัฒนธรรมชิมูจึงสูญสลายไปในที่สุด เมืองอันยิ่งใหญ่ กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังที่ถูกกลบฝังด้วยผืนทราย รอคอยการค้นพบในอีก ห้าร้อย ปีให้หลัง เส้นทางของชานชานยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับ รอการค้นหาต่อไปของบรรดานักโบราณคดี แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้แล้ว คือนครแห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความว่างเปล่า หากแต่ถูกสร้างสรรค์ด้วยวิสัยทัศน์ ภูมิปัญญา และการเชื่อมโยงผู้คนจากแดนไกลเข้ามารวมกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและความมั่งคั่ง ท่ามกลางผืนทรายที่แห้งแล้ง สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการหลอมรวมความเชื่อผ่านพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เพื่อสถาปนาตัวตนของอาณาจักรให้เข้มแข็ง แม้จะต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อของลูกหลานตัวเอง แต่นั่นเป็นเพียงมุมมองของเราในวันนี้ เพราะสำหรับชาวชิมู การสังเวยเด็กผู้บริสุทธิ์คือการมอบของขวัญล้ำค่าที่สุดให้เหล่าทวยเทพ เพื่อผืนแผ่นดินและผืนน้ำจะยังคงหล่อเลี้ยงผู้คนต่อไป ในปี สองพันยี่สิบสอง ทีมโบราณคดีนำโดยเกเบรียลเปรียโต กลับมาขุดค้นที่ชานชานอีกครั้ง โดยมุ่งเป้าไปที่ย่านที่อยู่อาศัยทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง เพื่อสำรวจวิถีชีวิตของสามัญชนอย่างละเอียดยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้นักวิชาการเชื่อว่า ย่านเหล่านี้เป็นที่ตั้งของโรงงานหัตถกรรมต่างๆ ที่อยู่ในความควบคุมของราชสำนัก ผลิตสินค้าป้อนชนชั้นสูงเพียงอย่างเดียว แต่เปรียโตกลับไม่คิดเช่นนั้น หลังจากขุดค้นอย่างระมัดระวัง สิ่งที่ค้นพบกลับทำให้ต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อย่านนี้ใหม่ทั้งหมด แม้จะไม่ใช่วังหรูหรา แต่เรือนแต่ละหลังก็มีพื้นที่กว้างขวางถึง เจ็ดสิบสี่ถึงเก้าสิบสาม ตารางเมตร ภายในพบของมีค่ามากมาย ทั้งขนนกมาคอ เปลือกหอยสปอนดิลุส สิ่งทอเนื้อละเอียด และโลหะหายาก ชี้ชัดว่าผู้อาศัยหาใช่ช่างฝีมือหรือชนชั้นล่างไม่ แต่น่าจะเป็นชนชั้นกลางหรือขุนนางระดับล่างที่ร่ำรวยพอสมควร ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่า คือบ้านแต่ละหลังมีโครงสร้างและการตกแต่งที่ต่างกัน ทั้งที่ในอาณาจักรที่มีลำดับชั้นเคร่งครัด เช่นชิมู คนเรามักจะจินตนาการว่า บ้านเรือนของผู้คนต้องเป็นแบบเดียวกันตามที่ถูกกำหนดมา แต่เปรียโตกลับบอกว่า นี่แสดงให้เห็นถึงเสรีภาพในการกำหนดที่อยู่อาศัยของผู้คนในชานชาน ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นไปแบบเดียวกันทั้งเมือง ขณะเดียวกัน การพบเศษภาชนะดินเผาจากท้องถิ่นอื่นที่ชานชาน ก็ชวนให้เกิดคำถามว่าผู้คนที่อยู่อาศัยในย่านนี้ จริงๆแล้วมาจากที่ใด จากหลักฐานเชิงโบราณคดีชี้ว่า พวกเขาน่าจะมาจากหลากหลายพื้นที่ทั่วจักรวรรดิ ไม่ว่าจะเป็นหุบเขาคาสมา หุบเขาเฮเกเตเปเก ไปจนถึงแคว้นลัมบาเยเกทางเหนือ และหลักฐานพืชพันธุ์ท้องถิ่นอื่นๆ เช่นควินัวและมันฝรั่ง หรือผลไม้พวกเบอร์รี่ ที่มักพบแถบที่สูงก็ยืนยันแนวคิดนี้ได้อย่างดี ตอนนี้พวกเรากำลังคิดใหม่ว่า ประชากรในเมืองชานชานน่าจะหลากหลายกว่าที่เคยเชื่อกันมา ผมมองชานชานตอนนี้ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนจากต่างถิ่นที่มารวมกัน พวกเขาแสดงอัตลักษณ์ของตนผ่านขนบธรรมเนียม วิธีการกิน และการแต่งกายที่แตกต่าง เมืองนี้เติบโตขึ้นตามความต้องการของผู้อยู่อาศัย มากกว่าที่จะเป็นไปตามผังที่วางไว้ตั้งแต่แรก เปรียโตกล่าว อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ บ้านที่อยู่ติดกันกลับมีผังต่างกันโดยสิ้นเชิง บ้านเลขแปดมีห้องหับซับซ้อนหลายชั้น ในขณะที่บ้านเลขเจ็ดดูเรียบง่ายกว่ามาก ทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านกัน นี่สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับครัวเรือน ได้รับอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในระดับใหญ่ ทุกครั้งที่ชิมูขยายอาณาเขตออกไป ชานชานต้องปรับตัวให้สอดรับ ไม่ว่าจะเป็นผังเมือง การสัญจร ไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆอย่างการสร้างบ้านเรือน จากเดิม เคยดูเหมือนคนละโลกกับพื้นที่ส่วนอื่นๆ ปัจจุบันชานชานกลับกลายเป็นภาพจำลองสังคมชิมูได้อย่างครบถ้วนและน่าทึ่งยิ่งขึ้น การสำรวจล่าสุดนี้ทำให้พวกเรารู้จักเมืองนี้ในแง่มุมที่หลากหลายขึ้น เห็นความซับซ้อนของผู้คนที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในวังของกษัตริย์ แต่ยังรวมไปถึงย่านที่พักอาศัยของสามัญชน ซึ่งมีชีวิตชีวาไม่แพ้กัน และเชื่อมโยงกับดินแดนอื่นๆในอาณาจักร ด้วยสายใยอันเหนียวแน่น เผยให้เห็นภาพเมืองหลวงแห่งจักรวรรดิยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่ไม่ได้มีศูนย์กลางอยู่ที่ใดที่หนึ่ง หากทว่าประกอบขึ้นจากความหลากหลายของผู้คนจากทั่วสารทิศนั่นเอง แต่เรื่องราวของชานชานยังมีอีกมุมมองที่ชวนขนลุก ในปี สองพันสิบเอ็ด ทีมนักโบราณคดี นำโดยเกเบรียลเปรียโตและจอห์นเวราโน ได้ขุดพบสุสานหมู่ขนาดใหญ่ถึงสามแห่ง ได้แก่ฮวนชากีโตลาสยามัส ปัมปาลาครูส และเอลโพโย ซึ่งตั้งอยู่ทางเหนือของชานชานราว สิบ กิโลเมตร สิ่งที่พบคือซากเด็กชายและเด็กหญิงที่ถูกสังเวยนับ สี่ร้อย คน โดยมีอายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า ปี ซึ่งบางส่วนเป็นผู้ใหญ่ถึง สามสิบ กว่าคน ทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้น คือพบซากลูกลามาอีกนับ หกร้อย ตัว ที่สำคัญคือ สภาพซากแสดงร่องรอยว่าทุกชีวิตเหล่านั้นถูกฆ่าด้วยวิธีเดียวกันทั้งหมด พวกเขาถูกสังเวยด้วยวิธีที่เป็นแบบแผนเดียวกัน ไม่มีแขนขาถูกมัดหรือถูกทำร้ายแบบเชลยศึก ไม่มีบาดแผลที่ศีรษะ แต่ส่วนใหญ่มีรอยกรีดเป็นแนวนอนตรงกระดูกหน้าอก ซึ่งเชื่อว่าใช้สำหรับชำแหละหัวใจออกจากร่าง แม้บันทึกของอาณาจักรอินคาหรือพงศาวดารอื่นๆจากชาวสเปน จะไม่ได้กล่าวถึงพิธีกรรมสยดสยองนี้ แต่พบร่องรอยในงานเขียนของนักบวชชาวสเปน นามอันโตนิโอเดลากาลันชา ที่บอกว่า ชาวชิมูเคยประกอบพิธีสังเวยเด็กในช่วงจันทรุปราคา เวราโนกล่าวว่า รายละเอียดอื่นนอกเหนือจากนี้ยังคงเป็นปริศนา ไม่มีภาพวาดหรือรูปแกะสลักใดๆ ที่บ่งชี้ถึงพิธีการหรือเรื่องราวที่น่าสะพรึงนี้เลย ก่อนหน้าที่เราจะค้นพบ มันเป็นปรากฏการณ์ลึกลับอันซ่อนเร้น จากหลักฐานบอกว่า พิธีเช่นนี้ไม่ได้จัดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าสิบ ต่อเนื่องมาตลอด สี่ร้อย ปีในช่วงที่ชิมูรุ่งเรือง นี่คือชุดของพิธีกรรมที่ถูกประกอบขึ้นซ้ำ เพื่อใช้สื่อสารกับเหล่าเทพเจ้า และเป็นสื่อกลางไกล่เกลี่ยระหว่างมนุษย์กับอำนาจเหนือธรรมชาติ เวราโนเชื่อว่าพิธีกรรมที่มีแบบแผนและซับซ้อนเช่นนี้ ต้องถูกกำกับจัดการโดยราชสำนักโดยตรง อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดของกษัตริย์ที่ชานชานเท่านั้น ทีมนักโบราณคดียังศึกษาต่อไป ว่าเด็กเหล่านั้นมาจากที่ใดกันแน่ งานวิจัยของเรเชลวิตแสดงให้เห็นว่า จากซากเด็ก สามสิบ ร่างที่ศึกษา กว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เกิดในหุบเขาโมเช ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของชานชาน แต่มาจากหุบเขาและแหล่งอื่นๆ บางคนอาจเดินทางมาไกล จากแถบที่ราบสูงของเทือกเขาแอนดีสด้วยซ้ำ นอกจากนี้ ร่องรอยต่างๆบนโครงกระดูก เช่นการเปลี่ยนแปลงของกะโหลกศีรษะก็ชี้ให้เห็นว่า เด็กเหล่านี้มาจากหลายท้องถิ่นทั่วชายฝั่งเปรู บางแบบพบได้เฉพาะในดินแดนไกลโพ้น เวราโนกล่าวว่า ชิมูมีความสามารถในการดึงผู้คนจากพื้นที่กว้างใหญ่มาร่วมพิธี ผมคิดว่าพวกเขาเข้าไปในหลายภูมิภาค เพื่อคัดสรรเด็กๆมาบูชายัญ สิ่งที่โดดเด่นยิ่งกว่า คือบรรดาเด็กเหล่านี้ ไม่ได้มีร่องรอยของการขาดสารอาหารหรือถูกทรมานมาก่อน กลับมีสุขภาพแข็งแรงดี นั่นอาจเป็นเพราะพวกเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดีในช่วงชีวิตสั้นๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันอันศักดิ์สิทธิ์ เปรียโตเชื่อว่าเด็กผู้บริสุทธิ์หลายคน ถูกส่งมาเลี้ยงดูและใช้ชีวิตในย่านที่พวกเขาสำรวจ ก่อนถูกนำตัวไปประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ การค้นพบครั้งสำคัญนี้ทำให้เราต้องหันมามองพิธีกรรมอันเลือดเย็นของชาวชิมูในมุมมองใหม่ แม้มีความโหดร้ายป่าเถื่อนในสายตาคนสมัยใหม่ แต่สำหรับคนยุคนั้น บางที พิธีกรรมเหล่านี้ อาจมีความหมายมากกว่าแค่การกระทำอำมหิต เพื่อความบันเทิงหรือเพื่อควบคุมผู้คนด้วยความหวาดกลัว เพราะการค้นพบทางโบราณคดีชี้ให้เห็นว่า พิธีกรรมเหล่านี้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่า สี่ร้อย ปีแล้ว โดยเปรียโตกล่าวว่า การสังเวยมนุษย์ถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดศีลธรรมและทารุณโหดร้ายในปัจจุบัน แต่ในสังคมโบราณหลายแห่ง มันถูกมองเป็นการให้ของขวัญที่ศักดิ์สิทธิ์แก่พระเจ้า เพื่อแลกกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ของชุมชน เราจำเป็นต้องเข้าใจบริบททางวัฒนธรรมที่แตกต่าง และพยายามมองผ่านกรอบแนวคิดของคนสมัยนั้น ถึงจะเข้าใจได้ว่าทำไม การกระทำเช่นนี้ถึงเป็นที่ยอมรับและถูกปฏิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า นักโบราณคดีอีกหลายคนเห็นด้วยกับแนวคิดนี้ เออร์เนสโต กอนซาเลส นักโบราณคดีชาวเปรูยังชี้ให้เห็นอีกด้วยว่า ความเชื่อเรื่องการบูชายัญสัตว์และมนุษย์เพื่อสร้างความสมดุลให้กับธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติในสังคมสมัยโบราณหลายแห่ง เห็นได้ชัดจากหลักฐานทางโบราณคดีทั่วโลก โดยกอนซาเลสอธิบายว่า ยิ่งเป็นสังคมที่ผูกพันกับการเกษตรและพึ่งพาธรรมชาติมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องพยายามหาวิธีสร้างดุลยภาพกับธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น หากมองตามแนวคิดของคนยุคก่อน บางที การสร้างดุลยภาพนั้นอาจต้องแลกมาด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นคือชีวิต โดยหวังว่าธรรมชาติจะตอบแทนกลับมาในรูปของความอุดมสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม แม้จะเข้าใจได้ว่า เหตุใดชาวชิมูจึงปฏิบัติพิธีกรรมเหล่านี้ แต่นักวิชาการหลายคนก็ยังลังเลที่จะสรุปว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรหรือไม่ ซูซานเน่ ทริปเบิล นักโบราณคดีชาวอเมริกันมองว่า การพยายามเข้าใจพฤติกรรมของคนในอดีตตามบริบทสมัยนั้นเป็นเรื่องจำเป็น แต่ไม่ควรเป็นข้ออ้างให้เราเพิกเฉยต่อความรุนแรงหรือความไม่เท่าเทียม ธรรมเนียมปฏิบัติบางอย่างอาจเคยถูกยอมรับในอดีต แต่ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง การที่เรามองเห็นความโหดร้ายในบางสิ่งที่คนสมัยก่อนมองไม่เห็น แสดงให้เห็นว่าเรามีพัฒนาการทางจริยธรรม มีความเข้าใจในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มากขึ้น นี่ไม่ใช่การตัดสินอดีตด้วยมาตรฐานปัจจุบัน แต่เป็นการย้ำเตือนว่า การยอมรับความทารุณเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์ แต่เกิดจากการเรียนรู้ทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือเหตุใดชาวชิมูถึงหันมาใช้การสังเวยเด็กแทนที่การสังเวยนักรบเพศชาย ซึ่งเคยเป็นธรรมเนียมของคนโมเช บรรพบุรุษของพวกเขาเอง ทริปเบิลมองว่าการอุทิศเด็กผู้บริสุทธิ์อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในเชิงสัญลักษณ์ การสังเวยนักรบซึ่งเป็นผู้ใหญ่ อาจสื่อถึงความขัดแย้งและความอาฆาตแค้น แต่การสังเวยเด็กที่ไร้เดียงสา กลับแสดงถึงความไร้เดียงสา ความบริสุทธิ์ และความหวัง เป็นการส่งผ่านของขวัญอันล้ำค่าที่สุดไปสู่สวงสวรรค์ การวางทิศทางศพให้เด็กหันหน้าออกสู่มหาสมุทร และลูกลามะหันสู่ขุนเขา คือการเชื่อมโยงอาณาจักรเข้ากับผืนน้ำและผืนดิน เป็นการฝากชะตาชีวิตของชุมชนไว้ในอ้อมกอดของธรรมชาติ และเป็นคำอธิษฐานให้ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเด็กๆ ช่วยปกปักรักษาอาณาจักรไว้จากที่สูง แม้ตำนานจะกล่าวถึงต้นกำเนิดของชาวชิมูที่ว่า ผู้ก่อตั้งอาณาจักรอย่างไทคานาโมเดินทางข้ามน้ำมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว นักโบราณคดีไม่พบหลักฐานใดๆ ที่แสดงถึงการอพยพครั้งใหญ่หรือการแทนที่ของประชากรแต่อย่างใด โดยคัตไรท์กล่าวว่า ชาวชิมูก็คือผู้คนกลุ่มเดียวกับที่อาศัยอยู่บนชายฝั่งเปรูมาโดยตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสหัสวรรษแรก คือการปรับโครงสร้างการปกครองและอัตลักษณ์ใหม่ต่างหาก จากมุมมองนี้ การใช้พิธีกรรมสังเวยเด็กอย่างเป็นระบบ จึงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของการสื่อสารกับเทพเจ้าหรือธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างอัตลักษณ์ร่วมให้กับอาณาจักรอีกด้วย เปรียโตชี้ให้เห็นว่า สถานที่ฝังศพไม่ได้อยู่ในวิหารวังกษัตริย์ แต่กลับอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งริมหาดทราย ที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าร่วมได้ โดยเปรียโตกล่าวว่า การนำเด็กมาจากต่างถิ่น สังเวยพวกเขา และฝังร่างกายลงบนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ริมมหาสมุทร คือการสร้างตำนานต้นกำเนิด ผ่านการปลูกฝังบรรพชนรุ่นใหม่ลงบนผืนแผ่นดิน การสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างชุมชนต่างๆ ผ่านการบูชายัญสิ่งล้ำค่าที่สุดร่วมกัน เป็นหัวใจของการสถาปนาอาณาจักรใหม่ บนรากฐานที่แตกต่างจากอดีต กระนั้น การมองวัฒนธรรมอื่นด้วยความเข้าอกเข้าใจ ไม่ได้หมายความว่าเราควรเพิกเฉยต่อความทารุณโหดร้าย นักวิชาการอีกหลายคนเห็นว่าเรื่องนี้ยังต้องถกเถียงกันต่อไป ว่าการสังเวยเด็กเพื่อแลกกับความอุดมสมบูรณ์นั้นเหมาะสมหรือไม่ ในแง่ศีลธรรม และน่าจะมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าได้ ซึ่งจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณอย่างรอบด้านในการตัดสิน อย่างไรก็ตาม เราปฏิเสธไม่ได้ว่า พิธีกรรมสังเวยนี้ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาวชิมู ผ่านซากโบราณสถาน งานศิลปะ โครงกระดูก และเรื่องเล่าขานต่างๆ มันเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า สังคมมนุษย์มีความเชื่อและการปฏิบัติที่แตกต่างหลากหลายเพียงใด ซึ่งล้วนควรค่าแก่การทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมใดช่วงเวลาใด มนุษย์ล้วนแสวงหาคำตอบให้กับคำถามเดียวกัน นั่นคือจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และเอาชนะความท้าทายของชีวิตอย่างไรให้ได้ สำหรับชาวชิมูแล้ว การสังเวยเด็กอาจเป็นคำตอบที่พวกเขาเชื่อว่าดีที่สุดในเวลานั้น ถึงแม้ในสายตาเราวันนี้ มันเป็นสิ่งที่เหี้ยมโหดเกินกว่าจะยอมรับได้ก็ตาม ในที่สุด หลังจากรุ่งเรืองมานานกว่า ห้าร้อย ปี อาณาจักรชิมูก็ต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการรุกรานของจักรวรรดิอินคาในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบห้า แม้จะต่อสู้อย่างกล้าหาญ แต่กษัตริย์มินชานกามันแห่งชิมูก็ไม่อาจต้านทานอำนาจที่เหนือกว่าได้ ท้ายที่สุด เขาก็ถูกจับตัวไปคุมขังไว้ที่นครหลวงกุสโกของอาณาจักรอินคา นับเป็นจุดจบของราชวงศ์ชิมูและการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของภูมิภาคแอนดีส อย่างไรก็ดี ชะตากรรมของชาวชิมูก็ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านั้น เพราะเพียงไม่ถึง ห้าสิบ ปี หลังจากการล่มสลายของอาณาจักร ชายฝั่งเปรูก็ต้องเผชิญกับผู้รุกรานรายใหม่ นั่นคือกองทัพอาณานิคมสเปน ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทวีปมาจากโพ้นทะเล การปะทะกันระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกกับอารยธรรมดั้งเดิมของชนพื้นเมือง นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ในทวีปอเมริกา น่าเสียดายที่กระบวนการปะทะและผสมผสานทางวัฒนธรรมในยุคอาณานิคมนั้น เป็นไปอย่างรุนแรงและสูญเสียมากกว่าที่จะก่อเกิดการแลกเปลี่ยนอย่างสมานฉันท์ วัฒนธรรมชิมูค่อยๆถูกกลืนหายไปจากแผนที่ ภาษากิงนำแทบไม่มีร่องรอยหลงเหลือให้ศึกษา ขณะเดียวกัน เรื่องราวของชิมูก็ไม่ค่อยถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารของชาวสเปน มีเพียงเรื่องเล่าขานสั้นๆ ที่ถูกอ้างอิงในประวัติศาสตร์นิรนามของเมืองตรูฮิโย ที่รวบรวมโดยบาทหลวงนิรนามท่านหนึ่ง อย่างไรก็ดี ถึงแม้อาณาจักรชิมูจะดับสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ แต่ผลงานอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาก็ยังคงหลงเหลืออยู่ให้เราได้เห็นจวบจนปัจจุบัน ผ่านซากเมืองโบราณมากมายที่ยังตั้งตระหง่านอยู่ โดยเฉพาะที่ชานชาน ศูนย์กลางอันรุ่งโรจน์ที่สุดของอารยธรรมชิมู เมืองที่ไม่ธรรมดานี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างผู้คนจากหลากหลายท้องถิ่น ที่มารวมตัวกัน จนก่อเกิดเป็นอาณาจักร จากหลักฐานทางโบราณคดีพบว่า ประชากรในเขตเมือง มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์อย่างน่าประหลาดใจ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชาวหุบเขาโมเช แต่ยังมีผู้คนจากแคว้นลัมบาเยเก เขตคาสมา และหุบเขาเฮเกเตเปเกด้วย วัตถุโบราณและซากดึกดำบรรพ์ของพืชผลหลากหลายชนิดที่ค้นพบ ทั้งจากพื้นที่สูงและพื้นที่ลุ่ม ยิ่งตอกย้ำความเป็นเมืองหลวงนานาชาติของชานชาน นอกจากนี้ ความหลากหลายยังสะท้อนให้เห็นในงานสถาปัตยกรรมของอาคารบ้านเรือน ที่มีทั้งผังอาคารแบบง่ายและแบบซับซ้อน มีการตกแต่งที่แตกต่าง และดูเหมือนจะปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วย นั่นชวนให้นึกได้ว่า ถึงแม้ชิมูจะมีระบบชนชั้นที่เคร่งครัด แต่ผู้คนก็ยังมีอิสระในการจัดการพื้นที่ส่วนตัวอยู่บ้าง ไม่ได้ถูกควบคุมโดยรัฐไปเสียทั้งหมด การค้นพบเหล่านี้ได้ขยายความเข้าใจของเราที่มีต่ออาณาจักรชิมูให้ลึกซึ้งมากขึ้น จากเดิมที่เห็นเป็นรัฐศูนย์รวมอำนาจที่มีวัฒนธรรมค่อนข้างเป็นเอกภาพ ตอนนี้ภาพที่ปรากฏกลับเป็นสังคมที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ วิถีชีวิต และระดับฐานะ แต่ก็ถูกหลอมรวมเข้าด้วยกัน ภายใต้อัตลักษณ์ร่วมบางอย่าง ซึ่งน่าจะได้แก่ความศรัทธาต่อสถาบันกษัตริย์ ความภาคภูมิใจในชัยชนะทางการทหาร ความเชื่อมั่นในระบบชลประทาน และที่สำคัญที่สุด คือความเชื่อในพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ดังจะเห็นได้จากความยิ่งใหญ่ของงานสถาปัตยกรรมและความอลังการของพิธีกรรม ที่ล้วนสะท้อนความพยายามในการเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งเทพเจ้า น่าสนใจว่า ในพิธีกรรมบูชายัญ ซึ่งเป็นหัวใจของระบบความเชื่อแบบชิมู กลับไม่พบการนำเสนอภาพของผู้หญิงมากนัก ทั้งๆที่หลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่า มีการสังเวยมนุษย์ ทั้งผู้หญิงและเด็กผู้หญิงในสัดส่วนที่สูง นักวิชาการบางคนเชื่อว่า ความเป็นชายเป็นคุณสมบัติสำคัญในการเข้าถึงอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางการเมืองหรือทางจิตวิญญาณ ส่วนผู้หญิงมักจะถูกผูกโยงเข้ากับความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน และการให้กำเนิดชีวิตใหม่มากกว่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องถวายบูชาให้แก่เทพเจ้าชาย ข้อสันนิษฐานนี้อาจอธิบายได้ว่า เหตุใด รูปแทนของผู้หญิงและเด็กหญิงที่ถูกบูชายัญ จึงไม่ปรากฏในงานศิลปะ ทว่ายังเป็นประเด็นที่ต้องศึกษากันต่อไป นอกจากนี้ จากตำแหน่งของสุสานหมู่ที่พบ เราจะเห็นว่า สถานที่ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของชิมูมักอยู่กลางแจ้ง ไม่ได้ถูกซ่อนเร้นอยู่แต่ในวิหารหรือพระราชวัง แต่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมได้ด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นมิติของการมีส่วนร่วม การผูกโยงชุมชนเข้าด้วยกัน ผ่านความเชื่อและจิตสำนึกร่วม แม้ในสังคมที่มีการแบ่งชนชั้นอย่างเข้มงวด การทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตนเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจอันยิ่งใหญ่ ในการสร้างความสัมพันธ์กับอำนาจเหนือธรรมชาติ น่าจะเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยธำรงเสถียรภาพ และความชอบธรรมของระบอบกษัตริย์ได้อย่างยาวนาน